ครับนักเรียนต่อไปเราจะลองมา ทำการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ กรณีแรกเราจะทำการปล่อยลูกบอลนะครับ เรียนดู เมื่อเราเริ่มปล่อยลูกบอล เราจะพบว่าลูกบอลเคลื่อนที่ร่วงลงมาในแนวดิ่งนะครับ ตกลงมาในแนวดิ่งด้วยค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก กรณีที่สองลองขว้างลูกบอลลงมานะครับ เราจะพบว่าลูกบอลเคลื่อนที่ลงในแนวดิ่งด้วยความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเช่นกัน แต่ลูกบอลจะเคลื่อนที่เร็วกว่าการปล่อย ต่อไปเราจะเปลี่ยนนะครับ ลอง โยนลูกบอลขึ้นนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เราจะพบว่าลูกบอลมีการเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ หลังจากนั้น ความเร็วจะลดลงเรื่อยๆและหยุดนิ่งและ ตกลงมาในที่สุดครับ